มือนน้องชายของเราคนนึง
อืม
อย่างลุงเราก็ให้เกียรติลุงให้เกียรติป้า ไม่ใช่ว่าพวกคุณจะสนุกกันพูดกันโดยที่ไร้สติไม่มีสติเลยอ่ะพูดกันว่ากันอ่ะ
อืม
แล้วอย่างน้องๆเขาเงี้ย น้องก็ยังเด็ก พวกคุณ
อืม
เอาสนุกปากเอาชีวิตเขามาทำลาย อย่างหนูเนี่ย หนู สี่สิบสาม แล้วหนูไม่แคร์หรอกพวกคุณจะพูดอะไรก็พูด แต่ตัวหนูเองบอกตรงๆว่าหนูไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมาแล้วเกือบสิบปี เอาจริงๆนะ คุณสามารถเอาสูตินารีนารีหรือเราไปตรวจกันได้เลยที่โรงพยาบาล เพราะดิฉันไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้ว เพราะคิดว่าเราอายุป่านนี้แล้วทำไมเราไม่ตั้งตัว เพราะแต่ก่อนคือเราทำงานเสร็จปุ๊บศุกร์เสาร์อาทิตย์คือไปเที่ยว เที่ยวนั่นหมายถึงว่าไปเที่ยวตามธรรมชาติ เพราะเป็นคนชอบแบบนั้น เสร็จแล้วพอเรามาอยู่ที่นี่คือมันครบเซต ครบเซตตรงที่ว่ามีทั้งธรรมชาติให้เราได้มอง มีความสวยความงามให้เราได้ดู อย่างคุณเห็นข้างหลังนู่นคือทะเลหมอก มันมีหมด เราไม่จำเป็นที่จะไปโหยหาแล้ว แต่เราอยู่ตรงนี้เราตั้งใจทำงานทำมาหากินของเรา ก็ยังโดนพวกที่ไร้สมองไร้สติ พวกเพจที่บ้าบอคอแตกเอาไปพูด โดย
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่เยอรมัน ปากดีมาก
อืม
มาเจอกันตัวต่อตัวเลย เอาช่วงล่างมามาเช็ค มาเช็คแข่งกันเลย ว่าฉันกับคุณใครดีกว่ากัน ด่าฉันแต่ละคำเนี่ย
อืม
โอ้โห หยาบคายมาก แล้วถามหน่อยว่าชีวิตของพวกคุณอ่ะดีไหม ขอโทษนะ ประวัติของพวกคุณเพื่อนของฉันยังเคยไปนอนคุณมาเลย เออ
อืม
บอก
อืม
จะบอกให้นะ ประวัติของคุณเป็นเช่นไร เพื่อนฉันมีรูปคุณด้วย อย่าเอา คือเอาจริงๆนะ
บรรทัดฐานตัวเอง
ฉันสามารถที่แฉคุณได้ แต่อย่าเอาประสบการณ์ของคุณ มาด่าดิฉัน อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนคุณ ไม่ใช่สักแต่พูด อ๋อได้ยินเขามาได้ยินเขามาโง่ค่ะ คุณโง่มากที่แค่ได้ยินเขามาแล้วคุณเอามาพูด
อืม
คุณให้เขาจูงจมูกคุณเป็นควายเหรอ
อืม
ใช่
คุณถึงให้คนเขามาจูงจมูกคุณ คุณเชื่อคนนั้นเขาพูด คนในหมู่บ้านเขาพูด แล้วคนในหมู่บ้านกี่เปอร์เซ็นต์ ถามหน่อยแต่ละคนเนี่ย เรียงหน้ามาเลย เรียงหน้ามาเช็คช่วงล่างแข่งกันเลย
อืม
เห็นฉันอย่างเงี้ยฉันรักมวลสงวนตัวฉันเลือกค่ะ ที่ฉันไม่เอาผู้ชาย ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ชายมาซื้อรถให้ฉัน ฉันไม่จำเป็นที่ผู้ชายมาเลี้ยงฉัน ข้าวฉันหาซื้อกินได้ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันหาเองได้ ไม่จำเป็น คือเห็นเราอย่างเงี้ยเราไม่ตอบโต้ เห็นเราอย่างเงี้ย คือจะว่าเรายังไงก็ได้ เพียงแต่ว่าที่เราไม่ตอบโต้ เพราะเราไม่อยากมีเรื่องมีปัญหากับใคร เราอยากอยู่เงียบๆ เราอยากอยู่แบบสงบ เราอยากอยู่แบบคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่สุดท้ายพวกคุณกลับเอาไปปั่นป่วนไปด่าไปเหยียบย่ำให้จมดินน่ะ มันคืออะไร ทำไมคุณไม่โทรมาถามเบอร์ดิฉันอยู่ทุกที่แม้กระทั่งขายปลาร้าขายอะไรคุณโทรมาเลยโทรมาคุยเลยพาไปตรวจศูนย์เลยไปด้วยกันเลย ช่วงล่างใครดีกว่ากัน ฉันใช้สองมือฉันใช้สมอง ฉันไม่ได้ใช้ช่วงล่างเหมือนที่อย่างพวกคุณคิด หลายๆอย่างนะอยากพูดให้มันอยากพูดอยากพูดมากๆและโดนมาตลอดหนึ่งปีที่อยู่ตรงนี้โดนมาตลอดโดนมาอยู่คนเดียวแม้กระทั่งเรื่องเถียงนาน้อย เรานะอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้คิดให้ร้ายใครเลยทั้งสิ้น เราอยู่เพราะเรารักเราผูกพันในหมู่บ้านนี้เราก็อยากช่วยกัน YouTube ทุกคน หลายๆคนที่เราถ่ายออกมาแบบนี้ก็เหมือนโฆษณาบ้านกกอกไปในตัว เราช่วยกันเราช่วยกันพัฒนาไปไปไปในตัวโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยว่าเราช่วยส่งเสริมบ้านกกอกกัน หนูอยากให้ทุกคนน่ะคิดมีสมองอย่าให้ใครมาจูงสมองเพราะคุณไม่ใช่ควาย ฟังกันให้ชัดเจนฟังกันให้ดี มาถึงที่ก็ได้พวกเรายินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
ใช่
ยินดีต้อนรับไหม อ่าไม่ว่าจะไอตอเต่าตอตาตาตอตอไอทำไมไอพวกอย่างนี้มันตอตอจังเลยวะ
ไอปอปอ ไอปอปอตอตอ
ตอตอคือตอแหลไง
เออเออ
ไอพวกตอแหลทั้งสิ้น
มันตอ
อย่าให้ฉันขึ้นคือขึ้นคือ นี่แหละคนเราน้ำมันเต็มตุ่มแล้วอะ นี่คือสิ่งที่พวกทำทำให้ฉันเป็นอย่างนี้นะ มันมาจากพวกคุณทั้งสิ้น
เดือดจัดนะครับทุกท่านเนาะขอเคลียร์ประเด็นตรงนี้นะครับผม
มันคือความกดดันจากพวกคุณ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม
มันไม่มีใครหรอกที่อยากจะขึ้นมาโมโหอยากทะเลาะกับคนโน้นคนนี้มันไม่มีหรอกแต่มนุษย์ทุกคน
จัดหนักเจ๊เราวันนี้จัดหนัก
มนุษย์ทุกคนอ่ะมันมีแรงเสียดทานมันมีแรงกดดันมันมีทุกอย่างมนุษย์อ่ะมันมีเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องตัวเอง สักวันหนูก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวหนูเองเช่นกันเหมือนอย่างวันนี้หนูก็ไม่ไหวแล้วที่พวกคุณออกมาด่าหนูแบบนี้เลิกตอแหลเลิกงมงายเลิก อันอันโน้นอันนี้ทุกคนมีความเคารพมีสิทธิส่วนบุคคล ไม่ใช่มาหาว่าพวกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เคลียร์เรื่องรถด้วยพี่
พวกคุณมาเลยมาที่นี่ยินดีต้อนรับ
เรื่อง
พี่นาเคลียร์เรื่องรถด้วย
เรื่องรถด้วยเรื่องรถด้วย
แม้กระทั่งเรื่องรถค่ะซื้อเองค่ะใช้สมองสองมือนี่แหละซื้อไม่ได้ใช้ช่วงล่างอย่างที่พวกคุณคิด เหมือนอย่างที่ไอ้ปอมันเอาไปด่าแต่ละเดือนต้องต้องหาจนหีแหก
อืม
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 ตัวมันนั่นแหละที่ทำ
อืม อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปตัดเอาเดี๋ยวพี่ไปตัดเอา
อย่าเอาประสบการณ์มัน อย่าเอาประสบการณ์มันมาว่าคนอื่น
เต็มที่พูดไป
อืม
เดี๋ยวตัดเอา
นั่นคือประสบการณ์มันล้วนๆที่มาว่าคนอื่นเขา
เขาบอกว่าพี่นาน่ะหาหางวดรถ
มันมา มันมาขอมันมาอยู่นี่มันมาขอข้าว
เนาะพี่
อ่ะพูดเลยต๋อม
ขอข้าวกิน
อืม
อ่า
มาอยู่
อ่า
ขอข้าวแดกมันไม่
ที่แรกมาขอข้าว
อืม
ได้กินมันแดก
กินก็ซื้อข้าวกิโลมา
มันแดก
แล้วทีเนี้
อืม
อืม
ยมาอยู่กับมาอยู่กับพวกหนูเนาะอีปออ่ะ
อืม
อืม
กับผัวมันอ่ะมาอยู่กับพวกหนูแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะไม่มีข้าวกิน
อ๋ อ ครับ
มันบอกว่าขอซื้อข้าวได้ไหม เราก็ด้วยความที่อยากเป็นมิตรใช่ไหมก็สีข้าวมาให้นึ่งเอาเอาข้าวมาให้นึ่งข้าวสารน่ะ
อืม
เป็นกระสอบเลยนะอันนี้แหละเขาเรียกว่าคนลืมบุญคุณคนแดกข้าวเขายังไม่พอนะยังมานินทาเขาอีก
อืม เออ
ใช่ไหมพี่อ๋อ
นินทาไม่พอป้ายสีด้วย
ใช่ใช่
ป้ายสีให้น้องในทางที่เสียหาย
ป้ายสีกันอีก
จนวันหนึ่งเรามาเจอความเป็นจริง เรามาค้นพบความเป็นจริงว่าสิ่งที่น้องโดนด่าโดนว่ากลับกลายเป็นน้องน่าสงสาร
อืม อืม
เราก็เลยโอเคจับมือน้องขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องมันโดนว่าโดนพวกนี้ว่าโดนด่า เพราะว่าน้องมันไม่ได้เป็นอย่างที่ไอ้พวกนั้นพูด คือคนเราอ่ะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง มันไม่ใช่เหมือนอย่างที่พวกคุณที่ด่ากันโปรยปล่อยไปเนี่ย มาเลยยินดีต้อนรับกกอกค่ะ อย่าไปนั่งแต่ตอแหลในออฟฟิศนั่งด่าคนในออฟฟิศมันไม่ถูกต้อง นี่แหละคือความเป็นจริงพวกคุณมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกๆช่องนะคะ วันนี้หนูก็ขอบพระคุณค่ะ
พี่หนูนาก็ได้
ให้เบอร์หนูไปเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด สอง หก แปด แปด โทรมาคุยเลยค่ะ โทรมาถามได้ทุกประเด็นค่ะ
ใครมีปัญหาโทรมาได้นะคะใครมีปัญหาโทรมาเลยนะคะ
โทรมาเลยค่ะ
นี่ก็
ยินดี
เคลียร์ประเด็นนะคะ
เคลียร์ประเด็นกับที่
ประเด็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วน้องเขาอ่ะ ดูน้องเขาเป็นตะแพงไหมแล้วพวกคุณกล้าพูดได้ยังไง
ว่าน้องเขาท้อง
มาดูถูกศักดิ์ศรีผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไงเขาคือแม่เพศแม่ของคุณ
น้องว่า นกยูงมีท้อง ก็มีท้องจริง
<laughs>
ยี่สิบสี่ปี
ค่ะท้องค่ะ
ไม่คือพวกเนี้ยพวกปากค่อยพูดแบบจนเคยตัวไร้สติ
สักแต่ว่าฉันได้พูด
ใช่ พูดให้มันปากพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็พี่หนูนาเดือดมากนะคะ
จบแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ เอาไปทั่วโลกเลยค่ะ หนูยินดีกับคลิปนี้ ไม่มีลิขสิทธิ์ค่ะ แต่ตัดคำคำนั้นออกนะ
อ่า
หนูยอมหยาบคาย
<laughs>
เพราะว่าคนคนนั้นเขาทำให้หนูหยาบคาย เขาเป็นคนที่ทำให้หนูเป็นแบบนี้นะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
จริงๆ